นักลงทุนต่างประเทศสนใจในการจะซื้อที่อยู่อาศัยบ้านเรามากๆจนในที่สุดปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย คนกัมพูชาที่เราเรียกว่าชาวเขมรเนี่ย ซื้อที่อยู่อาศัยและก็โอนกรรมสิทธิ์เฉลี่ยสิบแปดล้านบาท
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses.
พอมาถึงเรื่องของข้าวยากหมากแพงกันแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าบ้านเราเองเนี่ยนะครับจะไม่มีอะไรที่ดึงดูดหรือว่านักลงทุนก็จะไม่สนใจเราเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะอะไรทราบไหมฮะ นักลงทุนต่างประเทศสนใจในการจะซื้อที่อยู่อาศัยบ้านเรามากๆจนในที่สุดปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย คนกัมพูชาที่เราเรียกว่าชาวเขมรเนี่ย ซื้อที่อยู่อาศัยและก็โอนกรรมสิทธิ์เฉลี่ยสิบแปดล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับที่อยู่อาศัยในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะมีเป็นที่ต้องการของคนต่างชาติอย่างมากก็จริงแหละครับอันนี้เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจเพราะว่าคนต่างชาติพักหลังๆเนี่ยชอบมาประเทศไทยเยอะมาแล้วก็มากินมาอยู่มาใช้เขาก็เหมือนพฤติกรรมของคนซื้อหนึ่งมีความต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงแม้ว่าบางครั้งบางคราวก็จะบินกลับไปประเทศเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันสองซื้อเพื่อเก็งกำไรอันนี้ไม่ต่างจากนักลงทุนคนไทยเลยที่ยุคหนึ่งพยายามมองหาว่าคอนโดไหนเปิดต้องรีบเข้าไปทำสัญญาจองและในช่วง presale พอพ้น presale แล้วรีบขายเพราะเป็นช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ทำการเงินและการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่แท้จริงพอพ้น presale แล้วคุณก็อย่าหวังเลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยกเว้นแต่เพียงว่าปัจจัยมันเอื้อปัจจัยบวกมันเข้ามาบางอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่พูดถึงตรงนี้เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับโดยผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่า อาร์ อี ไอ ซี คุณวิชัยวิรัตกพันธ์เนี่ยนะฮะเขาก็เป็นคนเก็บสถิติแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ของที่ที่อยู่อาศัยในบ้านเราเป็นประจำบอกอย่างนี้ครับว่าการโอนกรรมสิทธิ์ของคนต่างชาติกับที่อยู่อาศัยในประเทศไทยสามเดือนแรกก็คือไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยแล้วตัวเลขมันขยับ มันขยับขึ้นแล้วมันเห็นชัดเลยครับว่าชาวต่างชาติไหนสนใจซื้อและโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยสามเดือนแรกจัดมาสิบอันดับเลยนะฮะดูแต่ละอันดับนี่ถูถือว่าเงินหนาๆกันทั้งนั้นนะปรากฏว่าสามเดือนแรกนี่นะครับ การโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าแค่คอนโดอย่างเดียวนะฮะ คอนโดบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะฮะหรือจะอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งหมดว่าอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยมีการโอนเกิดขึ้นในสามเดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับด้วยมูลค่าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับและก็จำนวนที่เขาโอนกันทั้งหมดเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด หน่วยเอาละสามเดือนแรกโอน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด หน่วย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และทั้งหมดนี้เป็นเฉพาะในส่วนของคนต่างชาติคนไทยก็จะมีอีกมูลค่าหนึ่งนะฮะแต่ว่าทำไมเอาเรื่องของคนต่างชาติมาเพราะว่ามันเห็นได้ชัดว่าที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ย เป็นที่หมายมั่นปั้นมือ เป็นที่หมายปองของคนชาวต่างชาติไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงเมืองท่องเที่ยวนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเมื่อตลาดต่างชาติเปิดตลาดระดับหรูหรา luxury เปิด คนที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในไทยไม่ทิ้งโอกาสนี้ครับ ในการที่จะหวนกลับมาจับตลาดอสังหาริมทรัพย์สำหรับคนที่เป็นระดับ luxury หรือพูดง่ายครับเป็นพวก wealth คนที่มั่งคั่งนะฮะคนไทยก็ขายไม่ใช่ว่าไม่ขาย แต่ก็พอทราบกันดีครับว่ากำลังซื้อสภาพของตลาดมันเป็นยังไงสิบอันดับแรกของชาวต่างชาติที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าให้ทายครับอันดับหนึ่งคือใคร อย่าทายผิดนะฮะ อย่าทายผิดนะครับ ผมรู้ว่าคุณทายถูกแน่นอนเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าจีนแผ่นดินใหญ่ฮะ ตึงหนังเกียเนี่ยแหละครับ คนจีนแผ่นดินใหญ่นี่นะครับ มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยสามเดือนแรกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะโอนทั้งหน่วยก็คือแบบนับเป็นหลังเป็นห้องนี่เลย แล้วก็โอนทั้งมูลค่าก็ตีมูลค่าออกมาด้วยนี่นะฮะ จีนมาอันดับหนึ่งครับ เก้าร้อยสี่สิบเก้า หน่วย สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เยอะไหมครับ อันดับสองก็ตอนนี้ที่กำลังมีปัญหากับยูเครนนะรัสเซีย โอ้โห รัสเซียนี่ก็ยังอู้ฟู่นะฮะ รัสเซียมาอันดับสองครับนะ มีการโอนกรรมสิทธิ์เป็นจำนวนห้อง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หน่วย เป็นมูลค่า สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท อันดับสามคนอเมริกันนะมาอันดับสาม อันดับสี่นี่คือคนอังกฤษสหราชอาณาจักร อันดับห้าคือเยอรมนี นี่คือห้าอันดับแรก มาดูอันดับที่หกก็ฝรั่งเศส อันดับเจ็ดไต้หวัน อันดับแปดอินเดีย อันดับเก้าแคนาดา อันดับที่สิบคือออสเตรเลียนะครับ นี่คือสิบอันดับ ของการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งจำนวนหน่วยและก็มูลค่าในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้ จีนรัสเซียนำ จีน ปฏิเสธไม่ได้ครับกำลังซื้อเขาสูงมาก ด้วยความที่เป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของประเทศจำนวนประชากรเยอะก็จริงแต่ว่าคนที่มีเงินมีทองของจีน และอยู่ใกล้กับไทยเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะทั้งก่อนโควิดก็มาลงหลักปักฐานในบ้านเราจนกระทั่งกลายเป็นไชน่าทาวน์หลายที่หลายถนนไปแล้วอย่างเช่นแถวห้วยขวางเป็นต้น ส่วนรัสเซียชัดเจนครับว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่อู้ฟู่เหมือนกันกระเป๋าหนัก เวลาเที่ยวไทยทีเนี่ยบินตรง charter flight อย่างเดียวครับนู่นเลยฮะอู่ตะเภาภูเก็ตเพราะฉะนั้นกำลังซื้ออย่างเช่นชลบุรีหรือพัทยาซึ่งเคยเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ทองของคนรัสเซียก่อนที่จะเกิดโควิดก็ยังมีอยู่ถูกไหมครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนี่นะครับถ้าดูกันจริงๆมันมีจุดที่น่าสนใจตรงนี้ คือศูนย์วิจัยอสังหาริมทรัพย์เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเออ ถ้าจะมาดูเนี่ยนะว่าจำนวนที่เขาโอนหมายถึงห้องหรือหน่วยกับมูลค่าที่เอาไปพอหาสูตรออกมาเราจะพบว่าเฉลี่ยมูลค่าการโอนของเขาอยู่เท่าไหร่อันนี้น่าสนใจเพราะปรากฏว่าในสิบอันดับแรกเนี่ย การโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยของคนกัมพูชา ติดอันดับสามครับ คือมีมูลค่าการโอนสี่ร้อยหนึ่งล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ เอาละสี่ร้อยหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะฮะแล้วโอนกี่หน่วยยี่สิบสองหน่วยเท่ากับว่าเฉลี่ยหน่วยละสิบแปดล้านบาทบทสรุปครับ เศรษฐีกัมพูชาไม่ใช่น้อยเลยที่มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรา แล้วยี่สิบสองหน่วยเนี่ยเฉลี่ยกันแล้วหน่วยละสิบแปดล้านโอ้โห นึกครับ สิบแปด ล้านนี่ต้องประมาณบ้านเดี่ยวกึ่ง luxury ขึ้น สิบแปด ล้านนี่ต้องคอนโดมิเนียมเอาเป็นว่ายังไม่ต้องไปถึงชั้นสิบขึ้น ตั้งอยู่แบบประเทศที่สวยๆเลยละครับ เพลินจิตอย่างนี้เป็นต้นตอนนี้กลายเป็นว่าเนี่ยชาวกัมพูชาบ้านใกล้เรือนเคียงของเรากำลังซื้อเข้าสูงขนาดนี้แล้วนะครับและมาสนใจโอนกรรมสิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โห ดูแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่ากำลังซื้ออย่างนี้สูงเพราะฉะนั้นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในไทยจึงพุ่งเป้าต่อไปนี้จะพุ่งเป้ามาที่ไหนครับกำลังซื้อของพี่น้องคนอาเซียนพูดง่ายคืออาเซียนแผ่นดินใหญ่ที่ติดกับเราที่เห็นได้ชัดก็คงจะเป็นกัมพูชาแล้วครับมาเลเซียก็มีพอใช้ได้นะฮะส่วนเมียนมาไม่ต้องพูดถึงมีเงินจริงแต่สถานการณ์ลำบากซะแล้วครับกับปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้สปป.ลาวมีเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะไลฟ์สไตล์การของเขาคงไม่อยากจะอยู่คอนโดสูงเหมือนบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นก็เป็นเป้าหมายใหม่นะฮะส่วนนอกจากนั้นข้อมูลนี้ก็ยังบอกนะครับว่าห้าอันดับแรกที่มีการซื้อแล้วก็โอนคอนโดมิเนียมในแต่ละพื้นที่เนี่ยคือหมายความว่าต่างชาติเนี่ยก็ชอบซื้อที่ไหนเห็นไหมจีนเนี่ยอันดับหนึ่งชอบซื้อที่ไหนทราบไหมกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการเชียงใหม่ภูเก็ตประจวบปทุมธานีนนทบุรีกระบี่เพชรกระบี่เพชรบุรีชอบซื้อเมืองตากอากาศทั้งนั้นเลยนะคนจีนนะต่อมารัสเซียครับชอบชอบซื้อที่ไหนฮะภูเก็ตชลบุรีประจวบคีรีขันธ์ระยองนี่ก็ชอบซื้อเมืองตากอากาศเหมือนกันนะครับต่อมาครับคนอเมริกันชอบซื้อที่ไหนชลบุรีกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตสมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์อุบลราชธานีเพชรบุรีปทุมธานีนครศรีธรรมราชโอ้โหคนคนอเมริกันนี่หวานพอสมควรซื้ออสังหาริมทรัพย์หลายที่ในบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแม่เหล็กสำคัญสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยที่คอยนะที่จะฟื้นคืนชีพตรงนี้นะครับ